สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ohmalone และพบกับผมโอมครับมาครับทุกคนหลายคนเรียกร้องโอมเหลือเกินระหว่างน้องนาบิลอานาน versus กับซอลินอูครับที่เป็นขวัญใจตัวเด่นตัวดังจากประเทศเมียนมาประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยฮะก็พูดกันตามตรงว่าประกบกันมาได้เรียกชนิดที่ว่าเฮ้ยผมก็งงนะว่าทำไมถึงยังประกบมาให้เจออยู่เพราะว่าน้องนาบิลเนี่ยเพิ่งต่อยไปหยกๆเลยเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนี่เองนะครับที่ต่อยกับฟิลิเป้โลโบไปแล้วก็ทำให้นาบิลอานาเนี่ยณปัจจุบันขึ้นมาอยู่ใน ranking อันดับสามนะครับรองเพียงแค่นิโคแล้วก็น้องโอเท่านั้นในฝั่งของรุ่นแบนตัมเวทที่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เป็นเจ้าของเข็มขัดอยู่นะครับเป็นอะไรที่ผมก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าอย่างซอลินอูเนี่ยเพิ่งได้รับสัญญาวันใหญ่มาได้แบบสดๆร้อนๆเลยแล้วก็นาบิลอานานเนี่ยน่าจะเป็นคนแรกที่รับน้องให้กับซอลินอูนะครับก็เรียกได้ว่าแบบโอ้โหส่วนสูงนี่ห่างกันประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนครับทุกคนก็พอมาประกบเจอกันปุ๊บเนี่ยโอ้โหก็เป็นอะไรที่ช็อกโลกเหมือนกันด้วยซอลินอูที่มีส่วนสูงที่ไม่ได้ต่างกับกุหลาบดำหรือเมืองไทยเยอะเลยอ่ะคือตัวพอๆกันนะนะครับอยู่ราวๆประมาณหนึ่งร้อยหกสิบปลายๆจนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นๆเท่านั้นเองอะครับแล้วก็มาเจอกับน้องนาบิลที่สูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนนะผมก็คิดว่าเอ๊ะมันจะเอาอะไรไปสู้ได้วะแล้วก็ดูแบบมันไม่น่าสนใจเลยคู่นี้ก็ไม่ค่อยอยากจะวิเคราะห์เท่าไหร่พูดกันตามตรงเลยครับก็ดูแล้วว่าแบบเออมันแตกต่างกันด้วยความชัดเจนทางด้านสัดส่วนเนี่ยมันชัดเจนมากทีนี้ผมก็เลยแบบเอาวะไหนๆน้องๆเขาก็ขอผมมาเยอะละเออเราก็ต้องจัดให้เขาหน่อยละเราก็จัดหมดไม่สนลูกใครนะฮะก็ได้ไปเปิดดูคลิปวิดีโอครับที่ซอลินอูต่อยดูแบบละเอียดดูทุกยกดูทุกไฟท์ผมไล่ดูโดยความละเอียดถี่ถ้วนของผมแล้วผมก็เข้าใจแล้วว่าอ๋อ ทำไมรายการวันถึงประกบซอลินอูมาเจอกับนาบิลอานานซอลินอูมีจุดดีจุดเด่นอะไรที่มีมากกว่านั้นที่รายการวันเห็นผมได้รับคำตอบมาแล้วครับแล้ววันนี้นะฮะคำตอบคำตอบนั้นผมมองว่าบนเวทีมันอาจจะเรียกได้ว่าไม่ได้ห่างและเหนือชั้นไปมากขนาดนั้นเพราะว่าจุดดีที่ซอลินอูมีและจุดเด่นที่นาบิลอานานมีคนละรูปแบบแบบชัดเจนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูบทวิเคราะห์ทั้งหมดเลยครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปฟังนะฮะอย่าลืมกดติดตามทุกคนกดติดตามให้โอมก่อนนะครับแล้วก็กดไลค์ด้วยแล้วคิดว่าใครชนะเพราะอะไรคอมเมนต์มาได้เลยจัดหนักจัดเต็มมาเลยนะฮะแต่อย่าลืมว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันรวมถึงให้เกียรติตัวนักมวยด้วยนะครับไม่บูลลี่ไม่เหยียดกันนะแค่นั้นพอมาฮะเรามาลุยกันเลยดีกว่าซอลินอูอย่างที่เราทราบกันดีว่าเป็นนักมวยปอดใหญ่ปลายแรงจากประเทศเมียนมาครับผมตอนนี้อายุอยู่ที่ สามสิบสอง ปีนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าแก่กว่าโอมมาปีหนึ่งก็ถ้าในความเป็นนักมวยเนี่ยอายุเยอะแล้วนะสามสิบปีแล้วต่อยมาตั้งแต่แบบสิบต้นๆเนี่ยกรำศึกมาเป็นเกือบเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับซอลินอูเนี่ยก็ได้พิสูจน์ให้เราเห็นชัดเจนว่าเขาเป็นดาวเด่นจากเมียนมาที่เด่นกว่าพ่อค้าขายโรตีอีกและทีเนี้ยเด่นไม่พอนะฮะสามฟอร์มหลังนี่โอ้โหโหดมากทุกคนเรียกได้ว่าโคตรโหดคือกดน็อกกดหลับทุกคนครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเขากดใครหลับมั่งฮะไฟแรกที่เขามาเฉิดฉายในวันนะครับเขาเจอกับมาซาโยชิครับเขากดมาซาโยชิหลับนะครับที่มีส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนครับไฟที่สองครับเขากดคนที่มันไม่น่าจะกดหลับได้อะและไม่น่าจะสู้กับคนคนนี้ได้เพราะว่าคนคนนี้ร่างกายรูปร่างนี่คือบึกบึนกำยำมากและแข็งแรงหมัดหนักสุดๆครับอย่างฟาบิโอเลอิสครับซอลินอูกดฟาบิโอเลอิสเรียกได้ว่ากดต่อยหัวทิ่มหัวตำนะฮะฟาบิโอส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนครับก็คือหมัดซ้ายนี่ยิงทะลุจักรวาลไปเลยนะฮะสำหรับซอลินอูนี่โอ้โหหนักมากนะฮะทุกคนแล้วก็คนสุดท้ายครับขวัญใจค่าย พี เค เลยอย่างพงศิริครับที่มีส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนครับซอลินอูก็ต่อยหลับหลับหลับทั้งสามคนจริงๆก็ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนะฮะรวมถึงทุกคนที่ซอลินอูผ่านมาเนี่ยส่วนสูงพอๆกับเขาทั้งหมดเลยฮะซึ่งซอลินอูเนี่ยสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนครับมีแค่ฟาบิโอเลอิสกับทางฝั่งของมาซายุชิที่สูงกว่าเขาแค่นั้นนะครับซึ่งฟาบิโอเนี่ยปาดหัวตัวเท่านะมันสูงกว่าเซนเดียวผมแทบจะไม่นับเลยก็มีมาซายุชินี่แหละที่ทำความเสียหายให้ซอลินอูได้เยอะในระดับหนึ่งเลยอาจจะเป็นช่วงแรกที่คำทางไม่ค่อยเจอจับจังหวะไม่ค่อยได้นะครับเพราะเป็นไฟต์แรกของเขาด้วยเดี๋ยวมาดูทางฝั่งของนาบิลอานานกันอย่างหมัดยางยืดลูฟี่ของเรานะครับก็น้องนาบิลเนี่ยฟอร์มฮอตร้อนแรงเหลือหลายนะครับแล้วก็กลายเป็นดาวเด่นดาวดังประจำ ONE Championship ไปแล้วนะครับแล้วก็ได้รับสัญญามาด้วยนะอยู่ที่ค่ายของแมนนี่ซาตูนะครับซึ่งค่ายเนี้ยเจ้าตัวซอลินอูต่อยหลับมาหนึ่งคนนะฮะนั่นก็คือฟาบิโอเลอิสนะครับที่หัวทิ่มหัวตำนะครับทุกคนเดี๋ยวนาบิลอานานจะมาล้างแค้นนะครับว่าล้างแค้นกับเพื่อนร่วมค่ายเนี่ยได้หรือเปล่านาบิลตอนนี้อายุเพียงแค่ยี่สิบปีเท่านั้นครับซอลินอูแก่กว่าถึงสิบสองปีด้วยกันนะครับนอกจากนี้เนี่ยนาบิลเนี่ยก็โอ้โหร้อนแรงจริงๆนะฮะเอาชนะน็อกกุหลาบดำไปได้ครับเอาชนะเมืองไทยไปได้รวมถึงเอาชนะตัวของฟิลิเป้โลโบไปได้นะครับก็เรียกได้ว่าเออต่อยกับใครเนี่ยไม่เคยเสียเปรียบเพราะด้วยเจ้าของส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนครับก็ขุนเข่าโทรเลขผลักดันออกก็คือต่อยไม่ถึงแล้วคือค้ำอย่างเงี้ย <laughs> ต่อยไม่ถึงแล้วฮะช่วงแขนไม่ไปไปไม่ถึงนะคู่ต่อสู้คือยาวจริงๆนี่คือข้อแตกต่างของนาบิลชัดเจนที่เราเห็นกันมาโดยตลอดแล้วทีนี้ฮะซอลินอูมีอะไรดีถึงมาต่อยกับนาบิลได้อะเพราะว่าอย่างฟิลิเป้โลโบเนี่ยเขาชัดเจนนะว่าเขาเคยต่อยแฮกเกอร์ตี้ลงไปนั่งกับเชือกได้นะแล้วฟิลิเป้โลโบเนี่ยก็เคยต่อยกับน้องโอต่อยกับเสมาเพชรเนี่ยอ่ะเขาก็พอมีดีนะฮะรวมถึงตัวกุหลาบดำเนี่ยเป็นนักชกที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานแล้วก็ต่อยกับทุกคนแล้วต่อยกันแบบเต็มที่ตลอดนี่คือ ตัวของกุหลาบดำกับเมืองไทยคล้ายๆกันแต่ซอลินอูล่ะมีดีอะไรกว่าทุกคนที่โอมกล่าวมาสิ่งหนึ่งที่ซอลินอูมีแล้วใครหลายๆคนไม่มีครับนั่นก็คือลูกบ้าดีเดือดที่คล้ายๆกับรถถังในวันที่รถถังยังเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าเป็นร่างพรีเมียมเป็นร่างทองเป็นร่างแพลตินัมอ่ะวันที่รถถังแบบแข็งๆแบบแฮกเกอร์ตี้เตะก้านคอแล้วไม่เป็นไรแบบอย่างเงี้ยซอลินอูเป็นอย่างนั้นเลยครับโดนอะไรมามาดิต่อยมามาดินะครับคือเนี่ยแหละครับลูกบ้าที่ซอลินอูมีนักมวยคนไหนที่มีลูกบ้ามีหัวจิตหัวใจแบบเนี้ยมันน่ากลัวนะโดนเท่าไหร่โดนเท่าไหร่ก็เดินโดนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็เดินยิ่งโดนยิ่งเดินยิ่งโดนยิ่งบวกนะฮะนี่แหละครับคือจุดแข็งที่เขามีมันเลยทำให้แบบรายการวันเขาก็มองเห็นแล้วว่าเฮ้ยซอลินอูอ่ะมีจุดจุดเนี้ยที่ดีแต่นาบิลอานานครับโดนหนักๆเขามีเซมีซุดให้เห็นเหมือนกันมีเสียขวัญมีขวัญอ่อนเหมือนกันวันที่โดนกุหลาบดำต่อยจังๆเนี่ยเขาก็มีซุดมีโยกให้เห็นแต่ดีว่าร่างกายเขาฟื้นกลับมาเร็วครับตอนที่โดนซุปเปอร์เล็กจังๆเนี่ยเขาก็มีตกใจมีลูดมีถอยไปเหมือนกันนะครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าน้องนาบิลอานานเนี่ยถ้าโดนจังๆจังๆจริงๆเนี่ยใจเขาอาจจะไม่สู้เขาอาจจะถอยได้แล้วเขาอาจจะบาดเจ็บรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ได้ละอะไรอย่างเงี้ยต้องตั้งรับก่อนแต่ซอลินอูไม่ใช่ครับโดนแล้วถอยโดนแล้วถอยไม่มีครับไม่มีเกียร์อาครับเดินหน้ายำข้ามมันอย่างเดียวแล้วเราก็ดูว่าเอ๊ะแล้วมันเจ๋งยังไงว่าซอลินอูเนี่ยพอโดนทีก็เป๋ไปเป๋มาเพราะมวยรับเยอะเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับว่าร่างกายมันช้ำแต่บังเอิญว่าซอลินอูเนี่ยรับเยอะก็จริงครับแต่เดินไปแล้วดันทำได้สิครับเออเดินไปแล้วดันแบบดันยำคู่ต่อสู้ได้นะครับวันที่ ทางฝั่งของเลอิสต่อยซอลินอูอ่ะผมพูดได้แบบเต็มปากเต็มคำเลยว่า basic การต่อยของเลอิสเนี่ยดีกว่าซอลินอูนะแต่กลับกลายเป็นว่าหมัดซอลินอูเนี่ยมันโดนแล้วมันทำให้เลอิสร่วง แต่ซอลินอูโดนไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่คือไม่เป็นไรจริงๆนะครับคือแบบปุ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ มาดิมาดิเอาอีกนะเอามามาแบบมันจะเป็นประมาณนี้คือยิ่งโดนยิ่งระห่ำยิ่งโดนยิ่งบ้าแล้วกลายเป็นว่าสอยเลอิสร่วงเออซึ่งเลอิสแบบร่างกายคือแบบหืมตัวใหญ่มากผมอยากให้ทุกคนลองไปดูไฟนั้นอีกรอบนึงแล้วทุกคนจะเห็นเหมือนโอมว่าเฮ้ยซอลินอูมันมีอะไรดีว่ะนักมวยพม่าคนนี้เขามีอะไรดีจริงๆแล้วกลายเป็นว่าพอต่อยกันไปต่อยกันมาซอลินอูทำได้ดีกว่าตลอดครับยิงซ้ายตรงฮุกขวาอัปเปอร์คัตแม่นมากเลอิสสู้ไม่ได้พงศิริก็เหมือนกันรวมถึงตัวของมาซาโยชิเองก็โดนในทำนองเนี้ยเดียวๆกันหมดเลยแล้วหมัดซอลินอูเนี่ยต่อยเหมือนไม่แรงนะฮะแต่โดนแล้วหลับเขาต่อยแม่นครับทุกคนมันดูเหมือนไม่แรงแต่จังหวะที่เขาออกอ่ะมันแม่นยำจริงๆแล้วมันเข้าเป้าทุกดอกทุกช็อตครับ นี่คือสิ่งที่ซอลินอูมีแล้วลูกบ้าลูกระห่ำลูกนี้แหละเขาสามารถที่จะเอาไปปะทะกับนาบิลอานานได้ทุกคนลองจินตนาการตามโอมนะครับว่าถ้านาบิลอานานเนี่ยต่อยซอลินอูแล้วมันไม่เป็นไรอ่ะมันเดินได้ต่อมันเดินเอาเดินแบบซอมบี้อ่ะเดินแบบเดินบวกเดินบวกอะครับเดินบวกเดินยัดเดินขยี้อ่ะแล้วบทหนักๆเข้าบทหนักเข้าหนักเข้ากลายเป็นนาบิลเองที่ยุบอ่ะยุ่งเลยนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งจุดตัดที่จะทำให้น้องนาบิลเนี่ยอาจจะแหยงใจของซอลินอูได้ซึ่งตรงนี้แหละสำคัญเพราะว่านักมวยที่แบบซอลินอูนี่คือเวลาจะโดนหมัดนะเขาทำอย่างนี้เลยฮะ เก่งคอรอเลยเก่งคอ เก่งคางรอเลยคือแบบเอาดิคือวัดเลยว่าโดนโดนแน่นอนแต่โดนแล้วฉันทนได้นะฉันโดนเธอโดนฉันบ้างเธอทนฉันได้หรือเปล่านี่คือ feel ซอลินอูประมาณนั้นเลยฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นช่วงชกที่ต่างกันถึงเป็นยี่สิบเซนครับผมบอกเลยว่านาบิลอานานเนี่ยถ้าวัดช่วงชกกันจริงๆอ่ะผมบอกเลยสองร้อยบวกครับมากกว่าตัวเขาด้วยซ้ำแล้วเขาเป็นนักมวยที่ต่อยจุกจิกเก่งมีลูกฉลาดมีลูกแบบใช้ส่วนสูงให้เป็นประโยชน์นี่คือจุดดีที่เจ๋งมากๆของนาบิลครับเขาไม่ได้ยาวเก้งก้างแล้วใครจะเดินไปยำเขาง่ายๆนะฮะไม่ฮะเขามีความเร็วมีความผิวไหวอาวุธที่หลากหลายศอกได้หมัดดีแข้งได้เข่าดีและล็อกคอแน่นด้วยคีบทีตีถึงคางนี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ซอลินอูต้องระวังเพราะว่าซอลินอูเป็นรองนาบิลแบบเยอะมากถ้าให้แบบเต็มสิบเนี่ยเป็นรองอยู่เก้าแต้มครับเก้าแต้มนั้นอยู่ที่นาบิลอ่ะเอาจริงๆคือซอลินอูเนี่ยจับพิชิตเกมได้ก็คือต้องวัดกันที่ท่าทรหดล้วนๆเอาชนิดที่แบบว่าต้องบดแล้วต้องทำให้ได้บดแล้วต้องทำให้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าซอลินอูก็ไม่ได้เป็นนักชกที่โป้งเดียวแล้วต่อยหลับแต่เขาเป็นนักชกที่ค่อยๆยำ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 ไปเรื่อยๆจนอาการมันสะสมสะสมมันก็อาจจะไม่ไหวได้แต่นั่นแหละครับจะต่อยโดนนาบิลอานานไหมอันนี้คืออีกเรื่องเพราะอย่างฟิลิเป้โลโบที่เรียกได้ว่าทักษะฝีมือการออกหมัดดีแล้วก็มีวิชาการเข้าไปต่อยเนี่ยที่ดี footwork ก็ดีด้วยนะยังต่อยนาบิลอานานไม่ค่อยโดนเลยและซอลินอูเนี่ยเป็นมวยที่ช้ากว่าเยอะเลยครับพอๆกับกุหลาบดำพอๆกับเมืองไทยเนี่ยแหละครับก็อาจจะโดนนาบิลล่อเป้าได้ในระยะไกลระยะกลางแบบยับยับถึงระยะประชิดตัวเนี่ยก็อาจจะโดนล่อเข่าได้เหมือนกันก็อยู่ที่ซอลินอูครับว่าจะรวบหรือจะล็อกถ้าล็อกผมบอกเลยว่านาบิลถอยตัวแล้วแทงเข่าถอยตัวแล้วแทงเข่ามีโอกาสน็อกได้สูงเหมือนกันซอลินอูไม่เคยเห็นน็อกใช่ไหมรอบนี้อาจจะโดนนาบิลน็อกนะฮะและที่สำคัญคือถ้าซอลินอูใช้วิชาของซุปเปอร์เล็กคืออ่ะไม่แล้วไม่ไม่ล็อกคอครับรวบเลยรวบเอวเลยนะครับแล้วยืนแบบตัวแนบเอวนาบิลเลยนาบิลไม่สามารถแทงได้เลยครับแล้วรวบอย่างเงี้ยมันยังไงมันก็เอาไม่อยู่ฮะตัวมันติดกันไงทุกคนเหมือนคนกอดกันนะครับมันจะล็อกคอแทงเข่ากันยากเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่วิธีการรับมือของซอลินอูด้วยแล้วก็อยู่ที่ว่าตัวซอลินอูเนี่ยจะเดินปะทะน้องนาบิลขนาดไหน ถ้าใจเขาใหญ่พอแล้วเขาเดินยำได้เรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้น่าสนใจมากผมเลยมองว่าคู่นี้มันน่าดูจากจุดจุดนี้แหละฮะแล้วสามยกบนเวทีอะไรมันจะเกิดขึ้นครับผมวิเคราะห์แบบนี้เลยนะเอาแบบง่ายๆกำปั้นทุบดินเลยนะฮะระฆังเคาะเป้งเนี่ยแน่นอนเลยครับว่านาบิลมีความรวดเร็วว่องไวที่เหนือกว่าช่วงชกที่ยาวกว่าซอลินอูก็ต้องค่อยๆหาจังหวะครับเขาไม่ได้เป็นมวยที่แบบว่าเดินดุยต่อยต่อยต่อยเลยนะครับไม่เขาเป็นมวยที่ค่อยๆเข้าครับย่างสามขุมเข้าไปทีละนิดเข้าไปทีละนิดเข้าไปทีละนิดหาจังหวะต่อยหาจังหวะต่อยเตะไปเรื่อยๆเตะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับแต่ว่าหาจังหวะหาจังหวะครับซอลินอูจะเป็นประมาณนี้พอเดินเข้าไปเดินเข้าไปปุ๊บนาบิลถอยเริ่มติดเชือกนาบิลก็ต้องฉากออกซ้ายออกขวาถ้าทำไม่ได้เขาอาจจะไม่ทำครับแต่ถ้าว่ามีจังหวะเขาออกอาวุธแน่นอนครับนี่คือซอลินอูครับแล้วหมัดยิงตรงหมัดซ้ายหมัดขวาเขาหวังนับหวังน็อกได้ทั้งนั้นแต่จะต่อยถึงหน้านาบิลไหมที่สูงอย่างเงี้ยโอมตอบไม่ได้ครับต้องรอดูบนเวทีซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะทำได้ซึ่งกุหลาบดำในจังหวะที่จวนเจียนน่ะก็ต่อยนาบิลโซซัสโซเซเหมือนกันนะครับผมก็เลยมองว่าซอลินอูเนี่ยอาจจะทำได้แบบนั้นก็ได้นะครับซึ่งหมัดซอลินอูเนี่ยแม่นยำและมีประสิทธิภาพแน่นอนครับผมก็เลยกล้าพูดได้เลยว่ามวยรองคนนี้มีดีพอที่จะต่อยกับนาบิลอานานได้ครับและบอกเลยว่านาบิลอานานอาจจะไส้แตกไส้ทะลักได้นะครับว่าถ้าโดนจังๆหนักๆเข้าเนี่ยอาจจะมีร่วงมีนับให้เห็นเกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวของซอลินอูเนี่ยมีโอกาสหลับไม่ครบยกตั้งแต่ยกแรกเลยก็อยู่ที่ว่าเขาจะบุกหนักแค่ไหนถ้ายกแรกเขาบุกหนักเตรียมปะทะเตรียมปิดเกมเขาก็ต้องเตรียมใจมาแล้วว่าเขาก็อาจจะโดนปิดเกมได้เหมือนกันครับแต่ทีนี้ถ้าซอลินอูประเมินคู่ต่อสู้แล้วว่าเฮ้ยอาวุธทนได้เว้ยเฮ้ยรับได้เฮ้ยไหวเว้ยเอาต่อทีนี้แหละครับพอเป็นยกที่สองเขายังไหวอยู่เขายังไปต่อได้อันนี้เริ่มน่ากลัวละแล้วถ้าบทไม่ละเอียดพอนะฮะนาบิลก็อาจจะตีหัวเข้าบ้านไปเรื่อยๆต่อเก็บคะแนนลูกยาวกว่าเพราะว่ายังไงก็ต้องเดินไปรับนะฮะรับทั้งแข้งรับทั้งหมัดรับทั้งศอกรับทั้งเข่าเขาจะต้องโดนประมาณ สี่ถึงห้า ดอกติดต่อกันกว่าเขาจะมีจังหวะได้ต่อยน้องนาบิลอานานะครับกรรมการก็จะเคาะคะแนนไปละเออนาบิลออกอาวุธนะนี่เข้านะลูกนี้โดนนะลูกนี้โดนนะพอเข้าไปยำปุ๊บยำไม่ได้ครับก็กลายเป็นว่าอ่ะนาบิลก็กินตีเปล่าไปละส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นซอลินอูต้องเน้นการปิดบัญชีนาบิลแบบไม่ครบยกครับผมเลยมองว่าถ้าเดินบทขยี้ยกสองแล้ววัดกันครับว่าใครทำได้ดีกว่าใครมีสิทธิ์ร่วงได้ทั้งคู่เหมือนกันนาบิลก็มีโอกาสโดนนับเหมือนกันแต่ซอลินอูมีโอกาสโดนนับได้เยอะกว่าเพราะว่าช่วงที่ต่างกันนะฮะแล้วเป็นมวยที่ต้องลงทุนและอายุอานามที่เยอะและอาจจะช้ากว่านาบิลด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ยกที่สามครับถ้าหากมันยังลากเกมไปจนถึงยกสุดท้ายได้ก็วัดกันอยู่ที่พลังหัวจิตหัวใจแล้วว่าใครจะใหญ่กว่ากันแล้วก็ใครจะทนกว่ากันก็เรียกได้ว่าคู่นี้หัวใจใหญ่กว่าตับครับถ้ายังทนได้ยังทรหดได้พอถ้าทรหดซอลินอูไปไหวได้ก็ไม่แน่นะครับว่ายกนี้อาจจะเป็นการปิดเกมปิดบัญชีหรือช็อกโลกให้เราเห็นก็ได้หรือว่านาบิลเนี่ยอาจจะยำใหญ่ๆได้หนึ่งดอกแล้วทำให้ซอลินอูหยุดชะงักแล้วก็พอหรือว่าทำให้เขาแบบ stop แล้วก็กลายเป็นจบเกมน็อกเอาท์ไปได้มันเกิดขึ้นได้ทั้งหมดเลยครับทุกคนและผมบอกเลยว่ากรณีที่จะเกิดขึ้น บนเวทีกับคู่นี้นะครับเป็นแบบนี้ฮะนั่นก็คือนาบิลอานานเอาชนะคะแนนซอลินอูไปได้ผมบอกเลยว่ามีโอกาสเกิดได้สูงมากและเยอะสุดๆครับอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่มีนับไม่มีน็อกเกิดขึ้นก็คือแบบต่อยคล้ายๆกับกุหลาบดำผสมกับฟิลิเป้โลโบนะฮะเพราะว่าซอลินอูนี่เขาจะมีมวยที่หาจังหวะอยู่ไม่ได้ดุยๆบวกอย่างเดียวนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งรูปแบบครับนั่นก็คือนาบิลกดน็อกกดหลับครับเอาเรียกชนิดที่ว่าเอาซอลินอูแบบโดน ที เค โอ ไปเลยนะฮะอันนี้มีโอกาสเกิดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งรูปแบบนะรูปแบบที่สามนั่นก็คือซอลินอูหวังน็อกหวังนับแล้วได้นับตุนไว้ในกำมือตัวเองครับมีโอกาสเกิดอยู่เพียงแค่ สามสิบ จนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็เรียกได้ว่าแบบเกือบเกือบ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับเกิดก็ได้หรือไม่เกิดก็ได้แต่ผมมองว่าโอกาสเกิดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสูงกว่านะครับก็อยู่ที่ราวๆประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับสำหรับกรณีที่สามครับก็สามกรณีนี้นะฮะผมกล้าการันตีได้เลยว่ากรณี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นาบิลมีโอกาสเอาชนะคะแนนซอลินอูไปได้มีโอกาสเกิดได้เยอะและมีโอกาสเป็นแบบนั้นได้มากที่สุดครับก็วิเคราะห์ไว้ว่านาบิลอานานเอาชนะซอลินอูไปได้แบบเบียดกันสนุกครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบนเวทีทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดวัดกันที่ธาตุทรหดของซอลินอูครับไฟนี้เป็นไฟพิสูจน์ว่าเขาทนได้มากขนาดไหนเจ็บได้หรือเปล่าอย่าลืมนะครับว่าร่างกายซอลินอูนี่ดีมากนะครับแม้อายุ สามสิบสอง ดู muscle ดูกล้ามเนื้อเขาทุกอย่างครับสิ่งที่เขาผ่านมาสิ่งที่เขาตากตำลำบากมาครับผมมั่นใจเลยว่านักมวยพม่าคนนี้มีดีมากกว่าที่เราเห็นไว้รอดูกันบนเวทีครับโอมก็ตอบไม่ได้แบบเต็มปากเต็มคำว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่าผมชอบใครผมชอบทั้งคู่เลยนะครับชอบทั้งน้องนาบิลชอบทั้งซอลินอูแต่ถามว่าให้เลือกเชียร์ใครไฟนี้ขอรอขอเชียร์มวยรองที่ด้อยทางด้านร่างกายมากกว่าและการสรีระที่เสียเปรียบแบบชัดเจนอย่างซอลินอูครับก็รอดูว่าเขาจะอาจมีอะไรดีๆที่แบบทำให้เราได้เซอร์ไพรส์รอดูเซอร์ไพรส์นั่นอยู่ครับซึ่งจริงๆอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนถ้าหากโอมพูดผิดไปแต่ประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะรีบตัดแล้วลงให้ทุกคนได้ดูเร็วที่สุดนะครับไม่น่าจะเกินวันเสาร์นะฮะทุกคนได้ดูแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน see you เจอกันครับ